สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพามาทำห่อหมกปลาง่ายๆกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทำการเตรียม ผักที่จะนำมารองก้นนะคะ สำหรับห่อหมกปลาครั้งนี้เราจะใช้ใบยอ เราจะนำใบยอนะคะมาตัด ตรงก้านออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบในคลิปนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบทานผักนะคะ เราสามารถนำผักที่เราชอบนะคะ มาหั่นฝอยๆ แล้วก็สามารถหยำลงไปในเนื้อปลาด้วยได้นะคะสำหรับคลิปนี้เรามีกะหล่ำปีกับ ผักกาดขาวด้วยนะคะ หลังจากเราหั่นใบยอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างน้ำ ล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะเอาเกลือใส่แล้วก็แช่น้ำเอาไว้สักประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้ความขมจากใบยอออกบ้างนะคะ หลังจากเราแช่เสร็จแล้ว 5 นาทีแล้วเราก็จะนำมาล้างเกลือออกนะคะ แล้วเราก็เตรียมเครื่องปรุงต่างๆเลยค่ะสำหรับเครื่องปรุงที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ ส่วนจำนวนฟองนะคะว่าจะใช้ไข่กี่ฟองขึ้นอยู่กับเนื้อที่เราจะใส่กับผักที่เราจะผสมลงไปนะคะ อันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ 5 ฟองนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาของเรามีเยอะค่ะ อันนี้เราเอาเฉพาะเนื้อนะคะ เราจะไม่เอาก้าง เราใช้ เนื้อที่แร่ก้างออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็เอาหัวด้วยค่ะ เพราะเราชอบกินหัวปลาด้วยนะคะ แล้วก็ปลาเนี่ย ปริมาณน่าจะประมาณ 1 กิโลครึ่งนะคะ เราใช้ไข่ประมาณ 5 ฟองนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ มีปลา มีมะกรูด เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าหั่นเป็นเส้นๆนะคะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ มีกะทินะคะ แล้วก็มีผักที่เราจะใส่ลงไปกับเนื้อปลานะคะ แล้วก็มีใบยอที่สำหรับรองก้นถ้วยนะคะ ผักอันนี้แล้วแต่เราจะใส่นะคะ เราสามารถใช้ แครอทหรืออะไรที่เราชอบกินนะคะ แครอทกะหล่ำปีหรือว่าจะเป็น ผักกาดขาวอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นคนชอบกินผักนะคะ ก็ใส่ ถ้าไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่บ้านนี้นะคะ กินผักกันเยอะนะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ส่วนใบยอเราก็ใช้รองก้นนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างนะคะ คือน้ำตาลปี๊บนะคะ พอดีในรูปไม่มีนะคะ หลังจากเราเตรียมเครื่องปรุงเสร็จแล้ว เราก็จะหาภาชนะที่ใหญ่หน่อยนะคะ เพื่อที่จะทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ อันดับแรกเราก็จะเทไข่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกง ปริมาณในการใส่พริกแกงแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ถ้าชอบรสเผ็ดจัดหน่อย เราก็จะใส่พริกแกงเยอะหน่อยค่ะ เพื่อความหอมและรสชาติเข้มข้นหน่อยนะคะ เราก็จะตีพริกแกงกับไข่ให้เข้ากันนะคะ ตีจนกว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวขอตีเสร็จแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ หลังจากเราตีเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะขยี้ บี้น้ำตาลปี๊บนะคะ ให้ละลายปนลงไปกับไข่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ปรุงในขั้นตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลกับเกลือเนี่ยกว่าเขาจะละลายนะคะ มันก็ค่อนข้างยากถ้าเกิดใส่เนื้อลงไปแล้วนะคะ อันนี้เราจะปรุงแล้วเราก็จะทำการชิมเลยค่ะ เราใส่ เกลือลงไป 2 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกให้เข้ากันเสร็จ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะใส่เนื้อนะคะ เราก็จะทำการชิมก่อนนะคะ ให้รสชาติเข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะว่า ถ้าเราทำพอดีเกินไป รสชาติพอดีเกินไป พอเราใส่เนื้อปลากับใส่ผักลงไป รสชาติเขาจะจืดลงมากเลยนะคะ ให้เราใส่แล้วก็ลองชิมดูให้รสชาติออกเค็มๆหน่อยนะคะ แล้วแต่ปริมาณเนื้อกับผักที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากเราคลุกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ ส่วนกะทิที่เราจะใส่นะคะ เป็นหัวกะทิกล่องนะคะ แล้วก็ปริมาณที่เราใส่ขึ้นอยู่กับไข่นะคะ เราค่อยๆเติมกะทิลงไป ไข่กับกะทิน่าจะพอๆกันนะคะ หรือกะทิอาจจะเยอะกว่าปริมาณไข่นิดหน่อยได้ค่ะ แต่อย่าให้เกิน1:2นะคะ หมายถึงไข่1ส่วนกะทิไม่เกิน2ส่วนนะคะ ถ้าเกิน2ส่วนแล้วเขาจะไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ เขาจะเละๆเหลวๆค่ะ อันนี้ เราใส่ ไข่1ส่วนกะทิ1ส่วนครึ่งนะคะ โดยประมาณนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งส่วนเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอากะทินะคะ มาโรยหน้าอีกทีนึงค่ะ อันนี้เราค่อยๆใส่กะทิพอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ผักคลุกลงไปกับเนื้อปลากับกะทิที่เราปรุงไว้เมื่อสักครู่นะคะ บ้านนี้กินผักกันเยอะมากค่ะ ก็ยำผักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำที่อยู่กับผักเขาก็จะออกมาด้วยนะคะ เราถึงต้องกะปริมาณกะทิให้มันพอดีกับไข่นะคะ เพราะว่าไข่เขาจะทำให้จับตัวกันเป็นก้อน แล้วถ้าเกิดเราใส่กะทิเยอะจนเกินไป เราใส่ผักลงไปอีก มันก็จะเป็นแบบจ๋องแจ๋งเลยค่ะ ไม่เป็นก้อนให้นะคะ อันนี้กะทิเราใช้1กล่องกว่าๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกให้เข้ากันนะคะ หลังจากคลุกให้เข้ากันแล้ว เราก็จะเตรียมภาชนะในการใส่นะคะ รอบนี้เราจะใช้เป็นถ้วยนะคะ แล้วก็เตรียมใส่ไว้ในซึ้งเลยนะคะ เดี๋ยวพอใส่ถ้วยแล้วเราจะได้เอาใส่ซึ้งได้พอดีค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราสามารถใส่ผักได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินใบยอก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถ้าชอบก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เอารองที่ก้นนะคะ แล้วก็ตักน้ำใส่ลงไปสักหน่อยนะคะ แต่ละชั้นที่ใส่ใบยอก็ใส่น้ำไข่ลงไปสักนิดนึงนะคะ เขาจะอร่อยหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักเนื้อตักผักให้สมดุลนะคะ แล้วก็ใส่ตามถ้วย ค่อยๆใส่ไปเลยค่ะ ตักแบ่งเนื้อ ให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีถ้วยแบบนี้ก็สามารถใช้ใบตองนะคะ มาทำห่อเป็นถ้วยแบบที่เขาขายทั่วไปก็ได้นะคะ แต่พอดีเรามีถ้วยค่ะ เราก็ ไม่อยากไปทำอะไรกับใบตองนะคะ เราก็เลยใช้ถ้วยตักใส่เงี้ยค่ะ สะดวกด้วยค่ะ ไม่ต้องห่อไม่ต้องหาที่กลัดให้ยากนะคะ เราก็ใส่ถ้วยที่มันเท่าๆกันนะคะ แล้วก็แบ่งๆใส่ตักใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวตักเสร็จแล้วเราจะให้ดูอีกทีนะคะ วิธีตักนะคะ เราจะตักเนื้อใส่ไปก่อนนะคะ ส่วนน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะตักใส่ตามทีหลังนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำก็จะคลุกคลิกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากตักเสร็จแล้วเราก็จะเอาซึ้งนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอเดือดปุ๊บแล้วเราก็จะเอา ห่อหมกที่เราตักใส่ถ้วยขึ้นซึ้งตั้งนะคะ รอน้ำจนเดือดนะคะ แล้วค่อยเอาขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำกะทิที่ราดกันนะคะ อันนี้เราใส่แป้งข้าวโพดนะคะ น้ำกะทิอยู่ประมาณ 100 ml นะคะ แล้วเราก็เอาแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ผสมลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วเราก็คนๆๆๆให้เกลือละลายนะคะ เราตั้งซึ้งไว้ถึงประมาณสัก 25 นาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยเริ่มทำน้ำกะทิที่จะราดนะคะ ผ่านไป 25 นาทีเราก็จะเอากะทิที่เราผสมแป้งเมื่อสักครู่นะคะ เอาขึ้นเตานะคะ เวลาเราจะเอาขึ้นเตานะคะ กะทิที่เราจะราดเนี่ยค่ะ เราใส่แป้งเราต้องคนตอนที่กะทิยังไม่ร้อนให้แป้งมัน ผสมเข้ากับกะทิก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะนอนก้นนะคะ เราคนเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเอาตั้งเตาค่ะ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปจนกว่ากะทิเขาจะดูแล้วมันหนืดๆหน่อยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดคนนะคะ เพราะว่าถ้าหยุดคนแล้วเขาจะนอนก้นแล้วมันจะไหม้นะคะ ที่ก้นกะทินะคะ เราคนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหนืดนะคะ ส่วนไฟนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ตอนคนกะทิเนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนๆหน่อยนะคะ แล้วก็คนจนกว่าแป้งเขาจะสุก พอแป้งที่อยู่ในกะทิเขาเริ่มสุกเขาจะเริ่มหนืดๆค่ะ พอเขาเริ่มหนืดๆนะคะ เริ่มหนืดแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอเขาเริ่มหนืดๆแล้วนะคะ เราก็ดับแก๊สแล้วเราก็เอาลงจากแก๊สเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เป็นขั้นตอนการแต่งหน้านะคะ แต่งหน้ากะทิ แต่งหน้าห่อหมกนะคะ ให้ดูสวยน่ากินนะคะ เราก็ จะตักตอนใส่ตอนที่เขาร้อนๆอย่างนี้นะคะ เอาราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไป ถ้าใครชอบมันๆหน่อยเข้มข้นหน่อยนะคะ เราก็ราดเต็มหน้าก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราก็เลี่ยงมันด้วยนะคะ เราก็เลยใส่แค่ พอให้ดูสวยงามเฉยๆค่ะ ก็หยอดถ้วยละนิดถ้วยละหน่อยนะคะ หลังจากเราหยอดกะทิเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ แต่งหน้าแล้วก็เพื่อความหอมด้วยนะคะ เราแต่งหน้าแล้วก็เอาพริกโรยลงไปนะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ ใบมะกรูดนี่เวลาเราทำตอนที่เราคลุกเนื้อปลาลงไปในกะทินะคะ เราสามารถใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกค่ะ พอดีคลิปนี้ที่เราทำเราลืมใส่นะคะ เราก็เลยเอามาโรยหน้าแทนนะคะ ทั้งโรยหน้าด้วยแล้วก็ทั้งใส่ลงไปในกะทิตอนที่คลุกเนื้อปลาด้วยก็ได้ค่ะ ไม่ขมนะคะ ลองใส่แล้วไม่ขมค่ะ แต่เขาจะหอมค่ะ แต่อย่าใส่เยอะค่ะ ใส่แค่พอประมาณนะคะ หลังจากเราโรยแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาขึ้นตั้งซึ้งนึ่งต่ออีก10นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ออกมาหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้มาถ่ายรูปไม่ทันนะคะ มีคนเอาไปกินแล้วค่ะ ถ้วยหนึ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์วิธีการทำห่อหมกง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อร่อยด้วยค่ะ เพราะว่าปรุงตามใจคนกินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ